Ethereum คืออะไร ทำไมมันถึงมีมูลค่าเป็นอันดับ 2 ของคริปโตเคอเรนซี และมันต่างจาก Bitcoin ยังไงล่ะ เดี๋ยวจัดให้ใน 3 นาที Ethereum เป็นชื่อของบล็อกเชนหนึ่ง ซึ่งมีเหรียญหรือคริปโตเคอเรนซีชื่อ Ether คือ Bitcoin ก็คือบล็อกเชนหนึ่ง Ethereum ก็เป็นอีกบล็อกเชนหนึ่งที่มันแยกกันนะ Ethereum ถูกสร้างขึ้นในปี 2013 โดยเอเลี่ยนที่ชื่อ Vitalik Buterin ล้อเล่นนะครับ จริงๆ เขาเป็นชาวรัสเซีย โดยเขาเล็งเห็นศักยภาพของคริปโตและบล็อกเชนที่มากกว่าแค่เป็นสกุลเงินดิจิตอล โดย Ethereum จะเป็นเหมือน General Purpose Blockchain หรือบล็อกเชนอเนกประสงค์ที่ทำได้หลายอย่าง เช่น Smart Contract ไปจนถึงข้อตกลงทางการเงินต่างๆ เป็นต้น แล้ว Ethereum มันต่างจาก Bitcoin ยังไงล่ะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่อง Bitcoin ให้เช็คลิงก์ขวาบนนี่นะครับ Ethereum แตกต่างจาก Bitcoin ที่มันไม่ได้เป็นแค่สกุลเงินให้คนแลกเปลี่ยนเพียงอย่างเดียว แต่มีรูปแบบเป็นเหมือน Open Source ที่อนุญาตให้ทุกคนเข้ามาพัฒนา เขียนข้อมูลหรือสร้างแอปต่างๆ ลงบนแพลตฟอร์มได้ ทำให้เราสามารถสร้างแอปพลิเคชันต่างๆ ขึ้นมาบนเครือข่าย Ethereum ได้อีกชั้นหนึ่ง จึงช่วยให้ Ethereum มีรูปแบบการใช้งานที่หลากหลาย แพลตฟอร์มสำหรับ Ethereum ก็เหมือนกับแพลตฟอร์มของ iOS หรือ Android ที่ให้ผู้พัฒนามาสร้างแอปที่ทำงานบนระบบของมันอีกทีหนึ่ง แล้วทำไมถึงต้องไปสร้างบนแพลตฟอร์ม Ethereum ล่ะ ก็เพราะแอปที่สร้างบนบล็อกเชนของ Ethereum จะไม่ถูกรันโดยเซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง แต่จะถูกรันและ process ข้อมูลโดยคอมในระบบ แอปที่สร้างจึงเป็น Decentralized Application หรือ DApp ไม่ใช่ DApp นะครับ ซึ่ง DApp เนี่ยก็มีข้อดีที่ว่าแทนที่เราจะพึ่งพาบริษัทใดบริษัทหนึ่ง หรือเซิร์ฟเวอร์เป็นคนดูแลให้แอปเราทำงาน Ethereum ให้คอมพิวเตอร์ทั่วโลกช่วยกัน process ข้อมูลและการรันแอปของเรา แปลว่าตราบใดที่ยังมีคอมพิวเตอร์ช่วยกันรัน Ethereum Network อยู่ แอปเราก็จะยังทำงานได้เสมอ ทีนี้แล้วเหรียญของ Ethereum ที่เรียกกันว่า Ether เนี่ยที่ให้คนซื้อขายกันมันเอามาใช้ตอนไหน ก็ลองเปรียบเทียบดูกับเวลาเราเอาแอปลงเซิร์ฟเวอร์ปกติ เราก็ต้องจ่ายค่าเช่าให้กับบริษัทนั้น เพราะเรายืมคอมพิวเตอร์ของเขามาใช้ process และรันแอปของเรา ในขณะเดียวกันถ้าเราเอาแอปลงบน Ethereum Network เราก็จะต้องจ่ายค่ารันแอปเช่นกัน เพียงแค่ว่าเราจ่ายให้คนที่ช่วย process แอปของเรานั่นเอง ซึ่งก็คือคนที่มาขุดเหรียญ ซึ่งสำหรับ Ethereum ผู้ที่ขุดจะถูกเรียกว่า validator ทุกครั้งที่เรารันแอปบน Ethereum มันจะมีค่าแก๊ส เปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือคิดซะว่าแอปของเราคือรถ และแก๊สคือน้ำมัน การที่จะให้รถเราวิ่งได้ เราก็ต้องมีการเติมน้ำมันใช่ไหมครับ จะใช้น้ำมันเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของรถ และจำนวนครั้งที่ใช้งานเป็นต้น รถที่แรงก็จะใช้น้ำมันมาก ก็เหมือนกันแอปที่ซับซ้อนต้องใช้แรงประมวลผลเยอะก็จะใช้แก๊สมากเช่นกัน จำนวนแก๊สที่ต้องใช้นั้นจะคำนวณจากปริมาณการประมวลผลของแอปที่ใช้จริง ๆ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถเลือกราคาแก๊สอีกด้วย ว่าจะให้ราคาแก๊สถูกหรือแพง ก็เหมือนกันกับน้ำมัน ถ้าเราใช้น้ำมันที่คุณภาพสูงราคาแพง มันก็ทำให้รถเราแรงขึ้น ก็เช่นกันถ้าเราเลือกแก๊สที่มีราคาแพง มันก็จะสามารถทำให้แอปเราประมวลผลได้เร็วขึ้น สุดท้ายนำจำนวนแก๊สที่ใช้มาคูณกับราคาของแก๊สที่เรากำหนด ก็จะได้เป็นแก๊สทั้งหมดที่เราต้องจ่าย และแก๊สเหล่านี้มีหน่วยเป็นอีเทอร์ แต่จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ Ethereum แตกต่างจาก Bitcoin ก็คือ Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะ ซึ่งมันจะทำงานยังไงและใช้งานกับ Ethereum อย่างไร ติดตามชมตอนหน้าครับ ติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้ใหม่ ทุกวันศุกร์ทางช่องทางด้านล่าง